สำหรับเกมที่เราจะเล่นวันนี้นะคะนั่นก็คือเกมจะทำได้ไหม ทำได้หรือเปล่าเฮ้ยไม่ใช่นะคะ
วิทโอเลนาลูลู แต่ก็ได้
เดือนหน้าครับ
ได้
อ้าว พาพี่พี่พาผมลอยอ่ะเมื่อกี้ เอาใหม่ได้ไหม
Frozenkiss Channel
สวัสดีค่ะ ทุกคนกลับมาอยู่กับแนนอีกแล้วนะคะกับ Wild Rift วาย ก็หลังจากคราวที่แล้วนะคะที่คลิป อี พี สี่ ได้ on air ไปนะคะ ก็มีน้องๆหลายคนบอกว่าอยากจะเห็นพวกพี่ๆนะคะนักกีฬา EVOS เขามาเล่นเกมกันอีก แล้วก็จากคราวที่แล้วเนี่ยก็จะเป็นการใบ้ตัวละครใช่ไหมตอนนั้นใครที่บอกว่าไม่ค่อยรู้จักตัวละครนะ
นี่แล้วครับ
แล้วก็คนเดียวเลยเหรอ
น่าจะใช่พี่ น่าจะใช่
เออวันนี้นะคะเราก็เล่นเกี่ยวกับตัวละครอีกแล้วเออเดี๋ยวจะมาดูกันนะคะว่าน้องคิวเนี่ยจะโดนทำโทษไปกี่รอบกันสำหรับเกมที่เราจะเล่นวันนี้นะคะนั่นก็คือเกมจะทำได้ไหม ทำได้หรือเปล่าเฮ้ยไม่ใช่นะคะก็วันนี้เนี่ยเราจะมาพูดชื่อของแชมเปี้ยนในเกม แอล แอล Wild Rift กัน ซึ่งเราก็จะพูดเหมือนต่อกันไปเรื่อยๆ โดยทวนชื่อของคนที่พูดก่อนหน้าด้วย เดี๋ยวเรามาลองกันก่อนไหมสมมติลองเป็นแบบสีแล้วกันชื่อสีอ่ะลองเล่นก่อน
สีแดงพี่
สีแดงสีดำครับ
สีแดงสีดำสีฟ้า
สีแดงสีดำสีฟ้าสีเขียว
สีแดงสีดำสีฟ้าสีเขียวสีน้ำเงิน
สีแดงสีดำสีฟ้าสีเขียวสีน้ำเงินสีส้ม
สี สีฟ้าสีน้ำเงิน
ได้
รู้แล้วว่าใครจะ สวยละ
ใช่สำหรับใครที่แพ้นะคะ เราก็จะทำการทอยเต๋ากันทอยแบบปึ๊บสมมติปึ๊บได้มาเป็นเลขเท่าไหร่นะคะ คนที่แพ้เมื่อกี้ก็จะต้องโดนค้อนหรรษาเนี่ยทำโทษตามจำนวนครั้งที่ลูกเต๋าทอยได้ ถ้าเราเข้าใจตรงกันแล้วนะคะ เดี๋ยวให้ทีมงานเป็นคนกำหนดโจทย์มาให้ว่าหมวดหมู่ของแชมเปี้ยนประเภทไหนที่เราจะต้องมาเล่นกันในรอบที่หนึ่ง
หมวดแรกครับ mage
น้องคิวเริ่ม
ฟิตครับ
ฟิตโอเลน่าครับ
ฟิตโอเลน่าลูลู
ฟิตโอเลน่าลูลูซิก
ฟิตโอเลน่าลูลูซิกอาลิ
วิทโอเลนาลูลู แต่ก็ได้
เอาละทอยต่อหนึ่งสองสาม เจ็ดทีไปจัดการทิว
ไปจัดการ
เลือก
เรือนะ
เออตีเลย
เลือก
ตีพุงเออ
อะไร
สี่ห้า
อีกสองที
โอ้โหเกินด้วยเหรอ
ก็เริ่มที่คนแตกก่อน
หมวดต่อไปคือแท้งครับ
เอาเลย
โอ้ย
กาเลน โอเค โอเค
โอเค รีบมา นี่เริ่มแล้วก็วนนะโอเคเนาะ
เออหนึ่งวนวนไปทางนู้นเนี่ย
มูมู
กาเลน
เอา
อ๋อ
แล้ว
อามูมู
มูมูแล้วก็แล้วก็พี่ก็มูมู
นอกจากนอกจากจะจำแชมเปี้ยนไม่ได้แล้ว น้องก็จำอะไรก่อนไม่ได้เลย
จำไม่ได้
ถอยเลยเจ๊
เอาใหม่ หนึ่งสองสาม
มูมู
มูมูกาเลน
โมโมกาเลนมาไฟ
โมโมกาเลนมาไฟบอม
อามูมูกาเลนมาไฟบอม เอ่อมุนโด
อามูมูกาเลนมอไฟบอม บอมเลียวน่า
มูมู
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ลืมลืมลืมของ
มุนโดหาย
โดน
มาหนึ่งสองสาม
เฮ้ยแต่ไม่ได้
ใครอยากตีไปอ่ะ
ใครแค้น
ก่อนใต้ไม่ใช่เหรอ
ใครแค้น
เอา
คนเดียว
โอ้สามทีเองอ่ะ
ยาก
โหมดต่อไป support ครับ
เริ่มที่
เจนน่าครับ
ได้
เอาพร้อมเลย
เจนเจนน่านามิ
จันน่านามิเอ่อรับ
เจนน่านามิรับลูลู
จันน่านามิรักลูลูบอมครับ
จันน่านามิรักลูลูบรอมโซน่า
เจนน่านามิรักลูลูโซน่า
ไปอีกแล้วเหรอ
ลืมบอมลืมบอม
หกสุดยอด
อุ้ย
อุ้ย
เอาตรงไป
ทำไมชอบลืม
หนักเลยหัวเลย
ทำไมชอบลืมเราชอบลืมเราชอบลืมเราเหรอ
เท่าไหร่อะเจ๊
สามสาม
อีกกี่ทีอะ
เฮ้ย
อ่า
โอ้ยจะรัก
โหมดต่อไป assassin ครับ
โอเค
เลกา
เลนก้าเลย
เลนก้าอาคาริลี
ไม่ใช่
น้ำไม่ใช่
เฮ้ยลีเป็น assassin ป่ะ เป็นเป็นอ่ะต่อ
อ้าว
คุย
พาพาคุยลืม
เอาคุยลืมเลย
เฮ้ยพี่พาผมลอยอ่ะเมื่อกี้ โอ้ผมคิดตัวไว้แล้ว
อันเนี้ยเนี่ยดึงเวลาดึงเวลาอ่ะ
ต้องเอาใหม่ได้ไหม
ไม่ได้แล้วไม่ได้แล้วไม่ได้แล้วค่ะ
ลืมไปแล้ว
ได้
ได้
เดี๋ยวเดี๋ยวไม่ได้คือเจ๊ไม่ได้ถอยนะเจ๊เคลี้ยงลงไปเลย
ตีเลยห้าทีครับ
ดีเลย
ตีตีปะ
เดี๋ยวไว้
ผมเจอลีซินเป็น assassin แล้วแบบลอยเลย
ลอยจะตาย
โหมดต่อไป fighter ครับ
ดาเลียส
ดาเลียสยาโส
ดาเลียสยาสุโอะโอลาฟ
ดาเลียสยาโซโอลาฟเรนิกตันโอ้ยเองเลย
โอ้ยเลย
ยา
ยอมเลยนะ
โอลา
โอ้เกมไวเกิน
โอ้
เกมไว
ทำไมมันไปจังวะต้องมีหมดพิเศษแล้วล่ะ
แต่ดาเลียสก็ยังไม่พูด
เรียกคลิปนี้สั้นว่ะ
เก้า
เก้าโอ้โห
เอาพุงมันหกที
เอาเอาอีกทีเลย
เอาพุงมันหกทีเจ๊
อ่ะไป
ไอ้ไอ้
ไม่เอาที่ก่อน
ขอสมองขอสมองจะได้หลายๆได้
อ่ะ
หวยเลย
ต่อไปตัวละครที่เป็นสัตว์ครับ
อ่ะคนแปลกเริ่มหนึ่งสองสามอืม
เลนก็คาซิก
เลนก้าคาซิกอาริ
เลนก้าคาซิกอาริอาริสตา
เลนก้าอาริคาซิกอาริสตาอืมซิกซิกซิกมันเป็นมันไม่ใช่คนใช่ปะ
เฮ้ย
เพราะว่าซิกเป็นคนนะ
ผมว่าซิกเป็นคนนะ
ซิกไม่ใช่คนนะเหรอ
ซิกเป็นคนนี่
เดี๋ยวมันเป็นหนู
มันเป็นคนหรือลิง
ลิงเหรอ
มันคนหรือหนูหน้ามัน
มันเป็นเผ่าดิ
ซิกมันเป็นนักวิทยาศาสตร์มั้ง
เป็นคนมี
มันก็เป็นคนดิพี่
เฮ้ย
น้อย
อ๋อลอยลอย
เบา
โอ้ย
เจ๊
หิวจัด
ๆตีเลยค่ะตีเลยค่ะ
อะไรนะ
เหมือนเหมือนซ่อมบ้านกัน
มึงไม่ได้คำนวณหรอกตีเลย หมวดต่อไปตัวละครที่เป็นผู้หญิงครับ
เอ่อเซราฟิน
เซราฟีนไอริเลียครับ
เซราฟินอาริเลียรัก
เซราฟีนไอริเลียรักจันน่า
เซราฟีนอาริเลียรักเจนน่าอาริ
เซฟีนเอเรียรักจาน่าอาริเหรออาลูลู
เซราฟีนไอเรเลียรักจอนน่าอาริลูลูเอ่อโซลากะ
เซราฟีนไอไอริเลีย
เจอคนโดนแล้ว เจอคนโดนแล้ว
ร้อย
โอเครอบ
ยอดเลยยอดเลย
ดี
โอ้ยสี่ที
ทีละครับ
เจมันแขน
หมวดต่อไปแชมเปี้ยนที่ไม่ได้มีอาวุธครับ
ลีซินครับ
ลิชินมาไฟ
ลีซินมาไฟเออซิกไม่ใช่อาวุธ
อาวุธคือระเบิด
มันคือระเบิดไง
ใช่เหรอ
ระเบิดไม่ได้
ระเบิดระเบิดเป็นผลไม้เหรอ
ฝากบอกซิกด้วยนะมันทำเจ็บมาสองรอบแล้ว
โอ้โห
ตีหน้า
สอง
อะไรวะเนี่ย
ไม่รู้
หมวดต่อไปนะครับแชมเปี้ยนที่ตัวเล็กวนบ้างไหมวนกลับบ้างไหมจากคนที่
วนอย่างเงี้ยวนอย่างเงี้ยนะ
อ่ะได้เมื่อกี้ใครแพ้เร็วอ่ะไป
ลูลูครับ
ลูลูมูมู
เอ่อลูลูมูมูทิโม
ลูลูอามูมูทีโมเคนเนน
ลูลูอัมมูทีโมเคนเนนซิก
ลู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 มูมูทิโมเคนเนน
อ้าวจบละ
เอาป่ะรับเต็ม
ไอ้เหี้ย
มันบังคับโดนนะดิ
โอ้ย
เอาเฮ้ย
อายุเลยเหรอ
เดียวได้
เกินนะ
ต่อไปแชมเปี้ยนที่เป็นผู้ชายครับ
แจ็ค
แจ็คลี
แจ็คลีกาเลน
แจ็คลีกาเลนเลเนตัน
ผู้ชาย มันไม่ใช่คน
มันเป็นจระเข้ไหมเหรอ
เป็นไม่สู้ไม่ได้
มันเป็น งานให้ไหม
ใช่
ก็ทิวทิวเล่นบ่อยอาจจะเห็นหำมันครับ
อันนี้อันนี้ทีมงานให้ใช่ไหมคะ
ไม่
โอ้
เฮ้ย
ฮะ
แล้วเจแล้ว
มันเริ่มเป็นตัวอะไรวะ
เจโดนชวนคุย
มันเริ่มเป็นตัวอะไรวะแจ็คลีเอ่อดาเลียสหรือเปล่า
โย
ไม่ใช่เหรอ
อุ้ย
โอ้โห
โอ้ยลุกขึ้นเลยลุกขึ้นเลย
หมวดต่อไปแชมเปี้ยน เอ ดี ครับ
ใครสัก
ใครสายเร็ว
ไคซ่าเอเรียลดาวิน
ไคสะเอสเรียวดาเวนทีโม
ไคซ่าเอ็ดเดียวดาเวนทีโมไซยา
ไคซ่าเอสเรียวดาเวนทีโม ตัวเดียวเองอ่ะ
อย่างนี้แหละ
ไม่ใช่
อย่างนี้แหละ
มอบ
เอ็ม วี พี
ไม่มองหน้าได้รู้
เอ็ม วี พี ซายาซายา
คอยสองรอบคนท้าย
ทอยสองรอบโดนสองเท่าทีมงานบอกปิดฉากหนึ่งสองสาม
อุ้ย
เก้า
เก้า
สิบหก
มีใครโดนตัวไหม
ไปทุกคนเลยไปลุงไปอยู่ตรงกลาง
อยู่ตรงกลางเลยครับ
ไปสิบหกที
มีแล้วเรื่องแทนพิเศษ
คนคนละสามที
โอเค
โอเค
หนึ่งสองสาม
หนึ่งสองสาม
โอ้ยทีน่ารักเกิน แล้วผลสรุปของเราก็ออกมาแล้วนะคะว่าวัดความจำใครที่จะจำได้ดีที่สุดเนี่ยคนที่ไม่โดนทำโทษเลยคือน้องพอชนะ และคนที่โดนทำโทษบ่อยที่สุด เอ็ม วี พี ประจำวันนี้คือน้องชิวจิปเปอร์ค่ะ น้องพอชคิดว่าความจำของเราเนี่ยมีผลอะไรต่อการเล่นเกมของเราไหม
เอาจริงก็ไม่นานอยู่เลยมันสมมติว่าถ้าเรามองเห็นเราก็จะจำได้เองมันเหมือนปฏิกิริยาคนเรามากกว่าก็ไม่ค่อยมีผลอะไร
นี่โอเคก็จบกันไปแล้วนะคะวันนี้ก็ขอบคุณน้องๆทุกคนมากๆเลยนะคะที่สละเวลามาให้วันนี้ก็สนุกมากๆแล้วก็ไม่โดนอะไรที่มันแบบแปลกๆเนาะไม่ไม่โดนบทลงโทษอะไรที่มันร้ายแรงนะคะตอนนี้พวกเราก็หิวข้าวกันแล้วขอตัวลาไปก่อนสวัสดีค่ะ ไปกินชาบู
นี่ผมกำลังจะตอบเลยว่า
ว่า
เพราะทุกคนเชียร์ผมเลยไม่ต้องใช้สมอง
ไอ้นี่มาหรอ
ไม่
ไม่กดอันไม่กดอันอัด
เออไม่มัน retake ได้นะ
อะไรฮะพูดเล่น